ขอร้อง ขอร้อง เอาขนมให้หน่อย ขอบคุณค่ะ มาเฟีย
ไม่รู้จักล้างหน้าแปรงฟันบ้างเลย
มาเฟีย
มาที่ตากัน
กินเลยมาเฟียกินเลยลูกกินเลยกินเลย โอ้ยเดินออกจากถ้วยข้าวทำไมเนาะบอกให้กินเลย เอาหัวไปโดนอะไรมา ขี้ตม
ไปไม่มาถู
เอาไปไหนละ ให้หนูดีก่อน เพื่อนเห็นหนูดีมา ก็เลยมาเอาขนมเพราะว่าหนูดีมา เปิดน้ำไว้นะน่ะ น้ำ หนูดี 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 เอานี่ ทำไงอ่ะ ชายเล็ก ชายเล็กมา ชายเล็ก มาเร็ว มา มาเร็ว มาเร็ว เก่งมาก เก่งมาก ชายเล็กไม่ค่อยมาหาเลย ชายเล็กไม่ค่อยมาหาเลย <laughs> ไปแล้ว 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 มาเฟีย เฮ้ย มันปีนขึ้นถุงเลย โอ้ปีนขึ้นถุงขนมเราทำไมอ่ะ ฮึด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  เธอกินซะจนแบบ มันใช่เหรอ อ่ะ ชายใหญ่ ชายกลางไปไหนเราก็ไม่รู้
หากินไก่
แอดเก็บให้หน่อยค่ะ เอาขึ้นรถไปเลยค่ะ คนเอาไปทำงานด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้ให้พี่ คนละเครื่อง คนละโอ้ย พี่บุ้งกี๋ ไป หมาตัวใหญ่ไม่ต้องกินเยอะ หมาตัวใหญ่กินนิดเดียว เพราะว่าได้กินบ่อย ข้าวก็ไม่กิน แต่ขนมนี่ไม่เคยปฏิเสธ เฮ้ย มาเฟียกินหมดแล้ว พอแล้วลูก รอกินข้าวอีกแป๊บนึงข้าวออกมา อีกแป๊บนึงข้าวออกมาค่ะ
เราเหยียบลงไป
ดูมาเฟีย ไม่ต้อง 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 <laughs> เธอเปื้อน หมดแล้วลูก หมดแล้ว หมดแล้ว
เล็บมันสวยจังเลยนี่อะไรล่ะ เราจะปิดตอนไหนล่ะเอามาตอนไหน
พี่วจีเอง โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ เจ็บอีกแล้ว มาเฟีย วจีกินหมดแล้วมั้ง เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้แจ๊คกินหมดแล้วมั้ง มาเฟีย มาเฟีย